ตอนนี้ 11:28 นาที อีกเวลา อีกนาทีหนึ่ง เราก็จะเริ่มพิธีบวงสรวง พวกเขาไม่ขาวญาติโยมมายืนอยู่ทั้งพี่เด้อ เดี๋ยวมาไว้แต่จุดธูปจุดเทียน เอากะละมังมาเอากะละมังตัวนั้นก่อน มันมีถางธูปอยู่แต่ว่าปักเลยปักตามดอก ผลไม้เลยก็ได้ เอากระถางตัวนั้นมาก่อนเอาถาง เอากะละมังใส่ทรายมาไว้จะปักธูปมาแม่ขาวพ่อขาวมาร่วมกันอยู่ทางนี้ จะได้ถึงเวลาแล้ว มายืนอยู่ทางนี้นี่ เดี๋ยวพญานาคทางกินของอาจารย์เขียน มาหลายๆมาหลายๆเลย อันนี้คือบวงสรวงเบิดเลยเนี่ย ทั้งบ้านทั้งวัด บวงสรวงให้หมดเลยเป็นสิริมงคล ถึงเวลาแล้วเราจะได้ทำพิธี บายศรีบวงสรวง โยม ทำต่อเลย ทำต่อเลย ทำหน้าที่ต่อเลย ถึงเวลาแล้ว เดี๋ยวบวงสรวงเสร็จจะเปิดอีก ให้เทพธิดานี่ ฟ้อน ฟ้อนบวงสรวง ทุกวันนี้สมัยใหม่แล้ว
ก็อยากอยู่ใกล้ มันว่ะ
เห็นไหมไหมทำไมเลย
ต้องบวงสรวงก่อนค่ะพระคุณเจ้า
จุดธูปจุดเทียน เอาเทียนเอาธูปออกมาจุดพระเยเขียม
อยู่นี่แล้วครับ
คนละ16 ดอก16 ดอกนะคะ16 ดอกจ้ะ กี่ดอกยายคนละ16 ดอก
พอเดี๋ยวไม่